แถลงจับกุมพระอาจารย์คมไม่ใช่แค่อมเงินวัดสารภาพสิ้น แถลงข่าวการจับกุมพระอาจารย์คมโดยตำรวจสอบสวนกลางปมยักยอกเงินทำบุญกว่า100ล้าน กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง CIB โดยกองบังคับการปราบปรามบกป.ร่วมกันดำเนินคดีกับ 1. นายคมหรือพระอาจารย์คมอายุ 39 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางที่ 65/66 ลงวันที่ 6 พฤษภาคม 2566 ในข้อหาเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริต เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ 2. นายวุฒิมาหรือพระหมออายุ 38 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางที่ 64/2566 ลงวันที่ 6 พฤษภาคม 2566 ในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริต เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ 3. นางสาวจุฑาทิพย์อายุ 35 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางที่ 66/2566 ลงวันที่ 6 พฤษภาคม 2566 ในข้อหาเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริตเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและรับของโจร พฤติการด้วยตำรวจสอบสวนกลาง CIB โดยบกป.ได้รับการประสานจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติให้ทำการตรวจสอบพฤติกรรมของนายคมหรือพระอาจารย์คมประธานฝ่ายสงฆ์ของวัดป่าแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลปากช่องอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาว่ามีการทุจริตเงินวัดหรือไม่อย่างไรนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ดำเนินการสืบสวนและเข้าทำการตรวจสอบภายในวัดตามข้อเรียกร้องดังกล่าวพบว่า พระอาจารย์คมผู้ต้องหาในคดีนี้เป็นพระผู้ดูแลการใช้จ่ายเงินต่างๆของวัดรวมถึงเงินที่ญาติโยมมีจิตศรัทธาร่วมทำบุญกับทางวัดร่วมกับเจ้าอาวาสวัดพระหมอมีพฤติการนำเงินทำบุญบางส่วนของวัดไปใช้จ่ายส่วนตัว โดยสั่งการให้เจ้าอาวาสนำเงินสดไปมอบให้นางสาวจุฑาทิพย์น้องสาวของตนเพื่อฝากเข้าบัญชีธนาคารซึ่งผู้ต้องหาได้ให้การรับสารภาพว่าได้นำเงินของวัดออกมาจริง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำการสืบสวนเพิ่มเติมและเข้าค้นบ้านพักของนางสาวจุฑาทิพย์น้องสาวของผู้ต้องหาพบเงินสดกว่า51ล้านบาทที่ถูกเก็บไว้ในลังโฟมและกระเป๋าเดินทางในบ้านพักดังกล่าวและพบเงินวัดที่อยู่ในบัญชีเบื้องต้นกว่า130ล้านบาทรวมยอดกว่า180ล้านบาท ลูกศิษย์พระอาจารย์คมเศร้าหลังรู้ข่าวลาสิกขาเผยวัดเงียบเหงา ลูกศิษย์เศร้าทราบข่าวพระอาจารย์คมลาสิกขาเงียบก่อนหายตัวไป เผยเป็นพระผู้ตั้งมั่นและเคร่งครัดในแนวทางการสอนบรรยากาศวัดเงียบเหงา วันที่ 6 พฤษภาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบริเวณวัดป่าธรรมคีรีธรรมยุทธศูนย์ปฏิบัติธรรมวิปัสสนาตำบลปากช่องอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาสภาพทั่วไปเงียบเหงาไม่พบแม้แต่พระสงฆ์และผู้มาปฏิบัติธรรมกรรมฐานตามที่เคยปรากฏเช่นเมื่อก่อนโดยศิษย์ผู้ใกล้ชิดพระวชิรญาณโกศลวิคมอภิวโรหรือพระอาจารย์คมวัดป่าธรรมคีรีจันดีอนุสรณ์แห่งวัดป่าธรรมคีรีกล่าวว่า หลังรู้ข่าวพระอาจารย์ออกจากวัดไปและข่าวว่าได้ลาสิกขาบทไปอย่างกระทันหันต่างเศร้าว่าเกิดอะไรขึ้น เนื่องจากที่ผ่านมาพระอาจารย์คมเป็นพระผู้ตั้งมั่นและเคร่งครัดในแนวทางการสอนวิปัสสนากรรมฐานเดินตามรอยคำสอนทางพระพุทธศาสนาและมีการพัฒนาด้านปฏิสังขรณ์ ลูกศิษย์กล่าวต่อไปว่าเป็นพระหนุ่มที่มากด้วยบารมีจนมีลูกศิษย์เลื่อมใสจากทั่วสารทิศซึ่งยังเป็นพระที่มีอายุเพียง 39 ปีซึ่งต่อจากนี้หลังจากพระราชวชิราลังการเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาธรรมยุทธในฐานะรักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรีได้ลงในนามคำสั่งวัดป่าธรรมคีรีลงวันที่ 3 พฤษภาคม 2566 แต่งตั้งคณะกรรมการสำรวจทรัพย์สินของวัดป่าธรรมคีรีโดยมีพระราชวชิราลังการและพระอุดมธีรคุณเป็นที่ปรึกษาและพระยานดีหลกแดงเจ้าอาวาสวัดมกุฏคีรีวันเขาใหญ่เป็นประธานการตรวจสอบ สำหรับคำสั่งปลดฟ้าผ่าพระอาจารย์คมอภิวโร ประธานสงฆ์วัดป่าธรรมคีรี อยู่ในความสนใจของผู้คนในแวดวงดงขมิ้น เพราะถือว่าเป็นเหตุสะเทือนวงการสงฆ์ที่สร้างความฉงนใจให้ทุกฝ่ายที่ได้รับทราบ เนื่องจากพระอาจารย์คมถือเป็นพระป่าดาวรุ่งของฝ่ายธรรมยุตมีชื่อเสียงอย่างรวดเร็วในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ประวัติพระอาจารย์คม จบชั้นมัธยมปลายโรงเรียนวัดบวรนิเวศ จากนั้นเข้าศึกษาต่อที่คณะวรรณศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สนใจและศรัทธาในคำสอนและแนวทางการฝึกภาวนาของพระธรรมวิสุทธิมงคล หรือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน แห่งวัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี และได้บรรพชาเป็นพระสงฆ์ธรรมยุตที่วัดป่าพระธาตุเขาน้อย จังหวัดราชบุรี เคยจำพรรษาที่วัดชูจิตธรรมาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากนั้นมาจำพรรษาที่วัดป่าธรรมคีรี และได้รับพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะนามว่าพระวชิรญาณโกศล เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2564 ผู้สื่อข่าวได้ตรวจสอบล่าสุดยังพบว่าขณะนี้ทุกช่องทางการติดต่อและการเผยแพร่ธรรมของพระอาจารย์คมไม่สามารถติดต่อได้ ผู้สื่อข่าวได้สอบถามถึงตัวของอดีตพระอาจารย์คมว่าปัจจุบันอยู่ที่ใด พลตำรวจตรีมนตรีเทศขับ ผบกป.กล่าวว่าอยู่ในขั้นตอนการจับกุม โดยอดีตพระอาจารย์คมกับพวกรวม3คนอยู่กันคนละที่ในการเดินทางบ้างและอยู่ต่างจังหวัดด้วย พลตำรวจตรีมนตรีกล่าวต่อว่าเงินดังกล่าวยักยอกมาจากโครงการต่างๆ ทั้งการสร้างเจดีย์มีการเบิกถอนจากบัญชีต่างๆ ส่วนประเด็นอื่นๆที่เข้าข่ายมาตรา 112 นั้น พลตำรวจตรีมนตรีกล่าวว่ายังไม่พบความผิดนี้